โรงเรียนอนุบาลภูซาง บ้านดอนตัน ยินดีต้อนรับทุกท่าน ข้อมูลที่ตั้งสถานศึกษา ที่อยู่ สองสองสอง หมู่สี่ ตำบลสบบง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตสอง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลสองถึงประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนทั้งหมด สามร้อยสิบสาม คน ผู้บริหาร หนึ่ง คน ครู ยี่สิบสี่ คน ผู้บริหารสถานศึกษา นายโสพล นาปรัง ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลภูซาง บ้านดอนตัน ประมวลภาพความเสียหายจากพายุวิภา การเตรียมความพร้อมในการรับมือพายุวิภา วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำกระสอบทรายที่ได้รับความอนุเคราะห์จากเทศบาลตำบลสบบงมาทำแนวกั้นน้ำ บริเวณอาคารหนึ่งชั้นอนุบาล ห้องยูโซ และอาคารสองชั้นประถมต้น ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด น้ำเริ่มเข้าชั้นเรียนในช่วงกลางวัน และทางโรงเรียนได้มีการประสานงานกับทางเทศบาลตำบลสบบง เพื่อขอให้นำทรายและกระสอบทรายมาเพิ่มเพื่อนำมาปิดกั้นห้องสมุด เนื่องจากน้ำขึ้นสูงเรื่อยๆ และมีทีท่าว่าจะเพิ่มขึ้นอีกจนถึงห้องสมุด ในช่วงที่น้ำเริ่มเข้าโรงเรียน รองนิคมกิรติวรางกูล รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตสอง ได้ลงมาตรวจเยี่ยมและให้ขวัญกำลังใจแก่คณะครูที่โรงเรียน และในคืนวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด น้ำท่วมหนักและสูงขึ้นเรื่อยๆ ทำให้อาคารหนึ่งชั้นประถมวัย ห้องยูโซ และอาคารสองชั้นประถมต้นวัสดุอุปกรณ์เสียหายเป็นจำนวนมาก และน้ำได้เข้าท่วมทุกอาคารในโรงเรียน โดยน้ำขึ้นสูงประมาณหนึ่งเมตร วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด น้ำเริ่มลดลงเป็นบางส่วน แต่อาคารหนึ่งชั้นประถมวัย ห้องยูโซ และอาคารสองชั้นประถมต้นน้ำยังไม่ลด ส่วนอาคารอื่นๆน้ำลดแล้ว ทางโรงเรียนจึงเริ่มทำความสะอาดในอาคารที่น้ำลดแล้ว และในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รองวรนันท์รวมสุข รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต สอง พร้อมทีมงาน ได้ลงมาตรวจเยี่ยมและมาให้กำลังใจกับคณะครูหลังน้ำเริ่มลด
วันที่ใจอ่อนล้าท้องฟ้าไม่สดใส นั่งมองไปไร้ซึ่งทิศทาง มีเพียงฝันและเพียงความหวัง ที่ยังไกล ในบางครั้ง
ในวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
กับคำ
น้ำลดลงจนแห้งหมดแล้ว
ที่ไร้ดวงดาว
ทางโรงเรียนจึงได้ประสานงานกับเทศบาลตำบลสบงเพื่อขอรถน้ำมาฉีดล้างอาคาร
ไฟดวงน้อยไม่อาจจะคลายเหงา หัวใจ
อีกทั้งยังมีเจ้าหน้าที่อาสาจากอำเภอภูซาง
กำลังใจ ที่พอจะทัน
ทหารจากรสิบเจ็ดพันสี่
ที่เคยมีความหวังก็มาเปลี่ยนไป
และเจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลสบง ร่วมกับคณะครูโรงเรียนอนุบาลภูซางบ้านดอนตัน
วันเวลาไม่อาจฉุดกลางใจ
ทำความสะอาดเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน
ไว้ มีคืนที่ฝน
นอกจากนั้นยังได้มีการปรับปรุงซ่อมแซมวัสดุอุปกรณ์ที่สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้
ร่วงหล่นจากฟ้าได้แต่ภาวนา ให้เธออย่าท้อใจแม้วันนี้จะโหดร้าย แม้คำว่ารักยังกัดกินใจแต่อีกบ่นานเท่าใดเธอต้องไปให้ถึงฝั่งให้บทเรียนชีวิตต่อเติมพลัง ก้าวไป วันที่ใจอ่อนล้าท้องฟ้าไม่สดใส นั่งมองไปไร้ซึ่งทิศทาง มีเพียงฝันและเพียงความหวัง ที่ยังไกล
และได้มีการรายงานความเสียหายไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตสองดังนี้ ระดับประถมวัยความเสียหายคิดเป็นจำนวนเงินประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท ระดับประถมความเสียหายคิดเป็นเงิน หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า บาท และห้องสมุดความเสียหายคิดเป็นเงิน หกหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบ บาท ทั้งนี้ยังมีผู้ใจบุญร่วมบริจาคเงินเหตุอุทกภัยน้ำท่วม ดังนี้ ขอขอบพระคุณ ผอ.กิติกรตะคำและคุณครูวาสนาตะคำ บริจาคเงิน หนึ่งหมื่น บาท คุณเทียนชัยสถิตธรรมพนา และคุณมาลีน้อมนำประเสริฐคำ ร่วมบริจาคเงินจำนวน แปดพัน บาท ผู้ปกครองเด็กชายกรวิทย์คิดหานักเรียนชั้นป หกทับหนึ่ง และเด็กชายกรภพคิดหานักเรียนชั้นป ห้าทับหนึ่ง ร่วมบริจาคเงิน หนึ่งพัน บาท คุณครูเพทายศรีจันทร์และคุณครูสายหยุดศรีจันทร์ ร่วมบริจาคเงิน หนึ่งพัน บาท คุณครูศิริศักดิ์ศรีสคามร่วมบริจาคเงิน หนึ่งพัน บาท คุณครูปิยนุชสุดยอดบริจาคที่รีดน้ำสำหรับทำความสะอาดจำนวน ห้า อันเป็นเงิน แปดร้อยสี่สิบห้า บาท โรงเรียนอนุบาลภูซางบ้านดอนตัน ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้ปกปักรักษาคุ้มครองท่านและครอบครัวให้มีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง ประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอขอบคุณครับ